โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง ช่อง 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 ช่องอะไรครับ
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
เอ้า ช่องอะไรครับ บอกมาเร็ว บอกมาเร็วว่าช่องอะไร
เอ่อ อะไรวะ
บอกมา เร็ว
บอกหน่อย
<laughs> ช่องอะไร
เอ่อ <laughs> สวัสดีเส้นครับผม เย่
ครับผม แล้วก็อีก
เย่
อีกช่องหนึ่งครับ เอ่อ
เย่
เย้ พอยัง พอยัง
อ่ะตามมึงละ
พอยัง แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ
ตามมึงละ
ช่องชื่อว่า เอ่อ แชมเปี้ยนทีเอสทีวีนะครับผม
พ่อ
<laughs> เพลงเกมแซดนะครับ เพลงเกมแซดนะ เออ
เย่ ช่วงนี้งดทำคลิปนะครับขี้เกียจ
ใช่ครับผม ซึ่ง ซึ่งช่วงนี้ก็ส่วน เออ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะมาทำคลิปกับผมนี่แหละครับ อีอี นะ
ตายซะ
<laughs>
แตกค
โอู้โห แต่คู่อ่ะ
เฮ้ยหรือบอกเกมเกมอะไรเฮ้ยไม่ต้องบอก
นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบอยู่กับเกมที่เกมนะครับ
ไม่รู้เลย
เกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งก่อนมานั่งมานั่ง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  ประจำตำแหน่งกันมานั่ง
ไม่นะ
เฮ้ยหยุดหยุดนะหยุดนะ หยุดนะ หลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วครับว่ามันคือเกมเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหไปไหนวะไปไหนวะเอ้ย เฮ้ยยังไม่ทำทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อาฮุด
อ่า โอเคพอพอพอเลิกเลิกไปพอพอเลิก
โอ้โห กลับ กลับมา กลับสู่สภาพเดิม นะครับก็ นะเป็นการเปิด รายการใหม่นะครับ Gmod นะเกมนี้คือเกม Garry Mod นั่นเองครับผม เย่ <laughs> ทำอะไรทำอะไร <laughs> หยุดหยุดการกระทำของมึงเดี๋ยวนี้ หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ก็ภาพมันอาจจะกระตุกกระตุกเลยเอ้ยเอ้ยมันอาจจะแหลกๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ยิงเล่น
ยิงเล่น ยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่นอ่ะยิงเล่นอ่ะอุ้ย
นี่โดน
โอ้ยยิงเล่นยิงเล่น ยิงเล่น ยิงเล่นใช่ไหม
ใช่
ยิงเล่
อ่ะเฮีย
น ยิงเล่นเหมือนกันยิงเล่นเหมือนกัน
พอเลยว่าเปิดดีๆเถอะวะ
ก็ ใช่ครับนะครับก็คือเกมนี้คือเกม Garry Mod นั่นเองนะครับผม ก็
ถามว่ามีตังค์ซื้อไหม
ถามว่า
มันก็ดูดิ
เออ นะ มันไม่มีตังค์หรอกผมเนี่ยซื้อให้มันโอ้โหดูดิ
เกมนี้ไม่เสียตังค์
ดูดิ ดูดิผมเห็นปะ ก็นะครับเดี๋ยว คิดว่าเอาฉากเปิดไม่มันว่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่มาขอ
ระเบิดเวลา
เฮ้ยทำไรทำไรเว้ยเดี๋ยว take สอง take สองเอาใหม่ take นี้โอเคไม่ไม่ค่อยผ่านนะไม่ไม่มันไม่มัน สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง แชมเปี้ยนเชทีวีหรือว่าช่องตอนนี้เป็นช่องโรเบิร์ตเอดีแซกับช่อง กับ เฮ้ย กับ
อ่ะ
กับช่องอะไรครับ
เตเกมแซ่ครับผม
โอ้
เชี่ยเนี่ย
ย อลังการมันต้องอลังการแบบนี้นะช่อง
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ปิ้ว
โคตรโหดโอ้โหยังมึงยังระเบิดไม่อยู่ดีกว่า
ปิ้ว มันต้องอลังการแบบนี้นะครับผมโอ้โหนี่นะฮะโอ้โห
ปล่อยแม่ง
อลังการมันต้องมันต้องแบบนี้
พวกผมก็รู้ว่าในเกมอะไร
ใช่แล้วครับมันมันก็คือเกม Minecraft นั่นเอง
เย้
เย้ Minecraft โอ้โห
ก็เฮียแล้ว
เพราะตัวผมนี่อืม แล้วผมวันนี้ เอาหัวโขกกล้อง
อุ้ย
แล้วเฮ้ยเฮ้ย แล้วครับ แล้วผมก็มากับแขกรับเชิญคนเดิมนะครับที่ เหมือนกับว่ามาทุกคลิปเลยครับก็คือคุณไปไหนแล้ววะเฮ้ยมานี่ อลังการอีกรอบดิ ปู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 ป
มึงเอาเรือเหูรอ
เท่ชอบฉากมันวะ ครับผมก็ช่องเคงเกมไซก็มาร่วมเล่นกับผมอีกแล้วนะครับก็มาทุกคลิปนั่นแหละครับก็
อยากทำคลิป
มามาเล่นกันทุกคลิปมาอยู่กันทุกคลิปเลยนะสำหรับช่องนี้นะ เออนะ เจอกันทุกคลิปเลยใช่ไหม
เฮีย
ร้อนแรง
เอาเหรอวะ
เออนะ
จะเอาเหรอวะ
เอาดิ เดี๋ยวไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ม่านพรางตัวลาก่อน วิม่านพรางตัว ม่านพรางตัว โอ้ยม่านม่านเริ่มกระเด็นไปทีละอันโอ้ ม่านพรางตัวก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ เหลืออยู่สามก้อน
เย่
เย่ เย่
ยิงใส่กล้องแม่ง
อีกเลยกล้อง ปิ้ว
เพื่อ โอเคมาเริ่มมาเริ่มมาแบบจริงๆจังกันดีกว่า
โอ้ เนี่ยเมื่อกี้เราจริงจังแล้ว
แล้วทางเยอะแล้ว
เอฟเฟกต์อลังการแล้ว
แล้วแล้วเราจะมาทำอะไรอะ
<laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ
เล่น
เราใช่ครับเราจะมาเล่น เราจะมาเล่นกัน ก็นั่นแหละเราก็แค่จะมาเล่นครับ
อะไรวะ
ไม่ได้อะไรไม่อะไร
อะไรวะ อะไรวะ
อะไร
โอ้หนีแย่ว่ะ
เฮ้ยรู้เปล่ารู้เปล่า
โอ้หรือเปล่าไอ้ฝั่งเนี้ย
เอ้ยด่านด่านนี้มีห้องลับด้วยนะเว้ย
ไหนวะไหน
ตามมาตามมา อย่ายิงดิ เข้าเซเว่นก่อนเว้ยมาเร็วมาเร็ว
แล้ว
เข้ามาเข้ามา เออ นี่เว้ยมาที่ลิฟต์เว้ย นี่เฮ้ยอย่าตีดิ เข้าไปลิฟต์เข้าไปในลิฟต์เข้าไป เข้าไป ปุ่มเข้าไปดิจะได้เข้าตาม แล้วก็กดปุ่ม
อ้าว
<laughs> ไปแล้ว ลงไปแล้ว อืม
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ลงมาด้านล่างดิเฮ้ย ลงลิฟต์มาดิ ยังไงอยู่นี่ เป็นห้องลับ
ไหนวะหาไม่เจอ
ห้องลับนะครับทุกคน โคตรมืดนะฮะ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดการกระทำของเจ้าซะ
อะไรวะ
<laughs> หยุดหยุด
อะไรวะ
มันก็จะมีห้องลับมากมาย นี่ฮะแล้วก็ออกมาทางนี้ได้เย้ เราไม่สนใจหรอกครับห้องลับจังหวะนี้วันนี้ที่เราจะมาเล่นกันก็คือ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
นี่อะไรไม่รู้อะ ไม่รู้อะไม่รู้อยู่ไหนแล้วไปดีกว่า
เอา
อ๋ออยู่ในเซเว่นนั่นแหละ จะอยู่ตรงหน้าประตูเซเว่นอะ เอ้ย เออ ลบก่อน ดี เป็นไงวะ
เว้ย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เนียนแคทนะ
ยิงเล่น
เนียนแคท เมียวเมียวเหรอ
เฮ้ย
งั้นโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนวะหาก่อนอ่านี่เจอแล้ว โอ้ย เย่เนี่ย เวน
เป้าหมายไม่พุ่งชนไง มันต้องเฮ้ยรถกู เอามา
เฮ้ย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 โบโบ
แลมโบ เฮ้ยจะยิน
แน่ใจนะว่าอัดคลิปเนี่ยตอนเนี้ย
น่าจะอ่านอยู่นะ มันสามารถปรับความแรงได้ด้วยเว้ยเออนี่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 แบบนี้
กูระเบิดรถกูทิ้งได้ป่าวะ
มันก็ลบรถได้ก่อนบอกก็บอกว่า เอ้ยอุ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 ้ยรถเร็วโคตร
จะระเบิด
โอ้นอนนอน เฮ้ย โอ้โหรถคว่ำเลย
แล้วก็ไม่ใช่เก้าอี้
แบบนี้ต้องใช้ airborne แอร์โบสเอ็นไม่ใช่ airborne แมน
ไหนวะกลัวอยู่ไหนวะ
มันไม่ต้องใช้กลวยใช้อย่างอื่นก็ได้
ไม่กูหาไม่เจอ
เอ้า
อย่างอื่นอะ
เอ่อนี่ไงเพลงมันอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงตัวเข้ามาในเข้ามาในโหมดไอ้นี่ที่แถบหาของใช่ไหมทางขวาตรงคำว่าไอพ่นน่ะตรงการก่อสร้างอันล่างสุดที่มันเขียนว่าไอพ่นนั่นแหละ
ว่า อ๋อเจอแล้ว
เออ มันสามารถตั้งปุ่มได้ ว่าจะให้เอาปุ่มไหนเป็น โอ้ย โอ้ วู้ มาแล้วนะฮะ โอ้ย
แล้วก็ใช้ไง
เออก็ใช้กับปืนนะนี่ไงปืน มึงตั้งปุ่มเป็นปุ่มเป็นตั้งปุ่มเป็นไว้เป็นอะไรอะเพลง
ต้องไม่เป็น
เอ้า ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
มึงต้องเข้าใจ
เออตรงไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถตั้งปุ่มไปข้างหน้ากับย้อนกลับได้เนี่ย
ตรงไหนวะอ๋อตรงไอ้นั่นปะ
เออมันสามารถตั้งปุ่มได้
อ๋อไปข้างหน้าไปข้างหน้านำแพดแปด แปดกับห้า งั้นก็แปด อ๋อเอ้ยเราจม
เอา
โอเคกูเข้าใจละ
เออ
ทำแพดแปดไม่เอา เมาส์สาม
นี่เพลง มึงคิดว่าถ้าเราสร้างจรวดเราจะไปถึงดวงดวงจันทร์บอกว่าเพลง เออ
ไม่รู้
เอาเปล่าสร้างเปล่าสร้างเปล่า
แล้วแต่เลย แมวจะสร้างรถ
ไม่เอา โนโฮ เฮ้ยมึงดูนี่นะ ได้วะ นี่
เอากูแหลก
เออเหมือนกัน เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง แป๊บนึง
หาละหาละ
หายแล้วเหมือนกัน มันต้อง ละกัน <laughs>
โอเค
อย่าพึ่งนะเพลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อน
ไปเลย มันก็จะไป
<laughs> วิ่
เฮ้ย โอ้คนแล้วคนแล้ว ถ้าจะเพิ่มความเร็วอีกนี้ต้องทำไงวะ
มันก็สามารถเพิ่มความแรงได้จากตรงนั้นแหละ เฮ้ย
<laughs> กระเด็นเลย
ไอเพลงมันมาดูที่นี่เว้ยมานี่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 
เอฟเฟกต์ หืม
นี่เว้ย
โอ้ <laughs>
<laughs>
เปิดเป็นไฟ
ตืด เอาไปเช็คมาจุดไง แล้วพอเราปล่อยนะ
เฮ้ยเพื่อน
ลาก่อนนะเพื่อนขอให้ไปดวงจันทร์ด้วยสวัสดิภาพ ไปเลย ไปเลย มันไปแล้วเพลง ไปนู่นแล้ว
<laughs>
<laughs>
เออไปไหน
อืม เวลเรียบร้อยจบ เฮ้ย
กูสร้างมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
อะไรวะ
ทำมั่ง
<laughs> เฮ้ยเพลง
ทำไมติดไม่ได้วะ
มันมันตัว เอ็น พี ซี มันติดไม่ได้เออเพลงถ้ามึงกดคลิกขวาถ้าเป็นสิ่งของอ่ะถ้ามึงใช้ปืนเนี้ยถือแล้วกดคลิกขวาเว้ย มันจะเป็นแบบนี้มันมันจะแบบมันจะเป็นการล็อกไม่ให้มันอยู่นิ่งๆเว้ย นี่คือยานพาหนะที่ดีที่สุดในสามโลก นี่ยานพาหนะนี่มัน มันช่าง น่ากลัวเหลือเกินลาก่อนเอ้ย
<laughs>
โอ้ยไปอยู่ไหนเนี่ย
ลงน้ำไปแล้ว
โอ้โห
ลงน้ำ
โอ้โหเป็นยานพาหนะที่เฮี้ยมาก
ไปเป็นนั่นดีกว่า จอน ไม่เอาเป็น
โอ้โหนี่เราทำอะไรกันเฮ้ยถามจริงนี่เรามาทำอะไรวะเพลง
หนึ่ง แล้วก็เมาส์
เออเว้ย บ่นบ่น บ่นเชี่ยอะไรวะ
พูดมากว่ะ
พูดมาก
ยิงมันตายไหมเนี่ย
ก็ตายนะ
เฮ้ย ใครทำซอมบี้อ๋อมึง
ไม่ใช่กูมันมันเกิดเอง
โม กูเห็นมึงไอ้นั่น ออกไปไอ้แก่
<laughs> เฮ้ยซอมบี้บุก
มันโดนใส่ เจ้าเหรอวะ
โอ้โห งั้นต้อง
เจ้าเหรอวะ โอ๊ย
<laughs>
เฮีย ได้
ได้รอแป๊บหนึ่งนะ อืมได้
แม็กนัมเป่าหัวแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว เชี่ยเหรอวะ
<laughs>
ทหารไม่ใช่ป้อมปืนนี่หวะ
ปิ้ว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 
โอ้ยมันยิงทุกมันยิงทุกอย่างเลยเฮีย
ปิ้ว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 
มันยิงไปเถอะ
ไกลเกิน
เจอกูแน่ เดี๋ยวก่อน
ยิง
อืมขาดครึ่งไปเลย
วิ่
มึงตายซะ มึงไร้ประโยชน์ อะคืออะ ไอ้เฉียมมือสัตว์ เชี่ยเนี่ย
Sentry Building the sentry หมดแล้ว โอ้ยอย่ายิงกันดิ ออกมาเลย โอ้ยยิงกันโดนกันเองอีกพวกเวน เฮ้ยอยู่ไหน
โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะนั่นอะ ลบก่อน เยอะมาก
ไปดาวอังคารซะเพื่อน
หืม <laughs>
อะไรวะน่ะ
เพลงลองมอง
ลูกซอง
ไอเพลง ลองมองไปที่เจ้านั่นดิข้างหลังมึงอะ
นะ
ข้างหลังมึงอะ ลองหา
อะไรวะ
เนี่ยเนี่ยลองมองไปที่มันเรื่อยๆมองไปที่มันเรื่อยๆมอง
เชี่ยวะเนี่ย
เรียบร้อย อะไรวะ ทำอะไรเนี่ยเออ
เชี่ยอะไรวะ อะไรยิงมึงน่ะ จะเจอใช่ไหม
ตุ่ม
<laughs>
วิ่งเลย <laughs> นี่คือถามจริงนี่เรามาทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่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 
เอออยาอยา ยอมแล้ว
<laughs> เปิดไฟอัดก็ตาย โอ้ยนี่ถ้าเรามาทำอะไรกันเนี่ยถามจริง
อะเสียไม่รู้
เออไม่รู้
มาเล่นเฉยๆแหละ
แล้วก็มาเล่นมามา คิดว่าถึงเวลาสมควรยังวะ
เออไม่รู้อะ
เฮ้ยงั้นก็ยัง เอาละครับก็ เย้ จบแล้วเย้ดีดีใจ่กันหรือเปล่าเย้
เย เย่
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาเล่นให้ดูเฉยๆนะฮะ
โอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์
โอเค นะฮะ <laughs> ก็นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ยิงกล้อง <laughs>
เฮ้ย
นี่คือคำใหม่ คำใหม่ คำใหม่นะคะ คำใหม่